สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายเกี่ยวกับเลขเด็ดนะคะ ในแต่ละท่าน โดยจะทำเป็น Pick a Card นะคะ อันนี้เป็นไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ และใบที่ห้าค่ะ ค่ะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าเอ๊ะ งวดนี้จะออกเลขอะไรนะคะ ที่แบบว่าตรงใจกับเรา แล้วก็เป็นเลขที่แบบทำให้เราร่ำรวยมีเงินมีทองนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายในส่วนของใบที่หนึ่งก่อนเนาะ อ่า ใบที่หนึ่งเรามาดูว่าเลขอะไรเด่น มองเห็นไหมคะ ศูนย์สี่แปด ก็ได้เนาะ หรือบางคนจะตีเป็นเลขหกก็ได้นะคะ ใบที่หนึ่ง ค่ะ อันนี้เป็นราชาดาบค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของใบที่สองนะคะ อันนี้ สี่สองเก้า เนาะ ใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะตีเป็นเลขอื่นตามที่คิดนี่คือได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้ก็คือเป็นไพ่ที่แบบทุกคนตีเลขได้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นใบที่สามนะคะ เก้าเจ็ดสาม ใช่ไหมเอ่ย อ่า ดูนะว่าเผื่อใครจะมีโชคมีดวงบ้างนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ราชาเหรียญมาอีกแล้วนะคะ แปดสามหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ใบที่สี่นะ ต่อไปใบที่ห้าค่ะ ใบที่ห้า สอง สาม เจ็ด อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่างวดเนี้ยใครจะแบบเฮงเฮงรวยรวยปังปังปังบ้างนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภค่ะ โอมศรีคเนศยนมหานะคะ สวัสดีค่ะ